เอาละครับกลับมาในช่วงที่สองครับรายการตะลุยแข้งดีสองครับเบรกที่สองเบรกนี้จะยาวเลยครับคุณผู้ชมนะครับเพราะว่าเบรกแรกเราว่ากันเป็นที่เรียบร้อยกันหมดแล้วครับไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมไม่ว่าจะเป็นบันทึกการแข่งขันต่างๆนะครับมาเบรกนี้ครับแขกรับเชิญของผมนะครับมาจากทางด้านอัสสัมชัญธนบุรีนะครับทีมนี้ก็อยู่ในโซนกรุงเทพและปริมณฑลนะครับแน่นอนครับถ้าเป็นฟุตบอลระดับนักเรียนแล้วเก่งกาจมากเลยครับเป็นอีกหนึ่งทีมที่น่าจับตามองและมีเยาวชนหลายๆคนนะครับอยากจะเข้าสู่โรงเรียนแห่งนี้นะครับต้อนรับท่านผอ.และก็ประธานสโมสรสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
พี่โตนะฮะหรือว่าคุณณรงค์วิทย์อุ่นแสงจันทร์นะครับและทางด้านนี้ท่านเป็นภราดาดร.ชำนาญเหล่ารักผลนะครับอ่ะเด็กๆเยาวชนนะครับมีเป้าหมายอยากจะไปสู่รั้วโรงเรียนแห่งนี้ต้องติดตามแล้วล่ะครับท่านผอ.ก็พูดถึงโรงเรียนแห่งนี้ส่งเสริมฟุตบอลเรียกว่าเป็นล่ำเป็นสันเลย
ครับก็เป็นกีฬาหลักนะครับที่เราให้การสนับสนุน
อืม อืมมีรุ่นไหนบ้างครับ
ก็มีตั้งแต่รุ่น รุ่นเล็กเลยนะครับตั้งแต่สิบสอง
อืม
นะครับสิบสาม สิบสี่ถึงจนถึงสิบแปดครับ
โอ้โห พอถึงสิบแปดแล้วยังไงต่อครับก็เราต้อง
สิบแปดนี่ก็เป็นเรื่องของเด็กที่โอเคเขาจะมีโอกาสได้ตัดสินใจนะครับก็คือว่าคงจะหมดจากระดับของโรงเรียนไปแล้วนะ
อืม หมดความรับผิดชอบของเรา
ครับ
นะครับก็เราตามดูผลงานไหมครับ
ครับก็ติดตามอยู่นะ
อืมแล้วการที่จะเอานักเตะเข้ามาเนี่ยเราเราเริ่มต้นยังไงครับท่านผอ.เห็นน้องๆหลายๆคนแบบจะเข้าอัสสัมชัญธนบุรีประมาณนี้
ก็เราก็มีโครงการนะครับทุกสองปีนะก็โครงการที่ร่วมกับ
อืม ครับ
บริษัทต่างๆนะครับที่ให้การสนับสนุนโรงเรียนนะครับเพื่อที่จะ
อืม
ให้โรงเรียนได้มีโอกาสไปคัดตัวนักเรียนในทั่วประเทศนะ
ทั่วประเทศเลยเหรอฮะ
ครับผม
ไปยังไงฮะไปแต่ละโซนหรือว่าไปแต่ละจังหวัด
ไปแต่ละภาคฮะแล้วก็ฮะ
แต่ละภาค อีสานเหนือใต้ออกตกไปหมดเลย
ครับผม
แล้วได้นักเตะมากี่คนครับท่านอาจารย์
ก็ได้นักเตะมานะครับก็แล้วแต่แต่ละภาคนี้ก็จะได้มาภาคละ โซนละยี่สิบคนนะครับแล้วก็นำแต่ละโซนนั้นมารวมกันที่กรุงเทพนะครับเพื่อ
อืม มารวมปุ๊บ
ครับเพื่อคัดตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับมาอยู่ด้วยกันมาใช้ชีวิตด้วยกันนะครับแล้วเราก็จะได้มีโอกาสได้ดูว่า
อืม อืม
นักนักนักฟุตบอลคนไหนนะครับที่มีพรสวรรค์จริงๆนะครับโรงเรียนก็จะคัดมาอยู่ประมาณสิบห้าคน
ครับ อืม สิบห้าคนในสุดท้ายเลย
ครับผม
นะฮะสิบสิบห้าคนในสุดท้ายเนี่ยคือแน่นอนล่ะเป็น ตัวเก่งแน่นอน
เป็นหัวก็คิดว่าสุดยอดแล้วครับ
พี่โตครับสิบห้าคนนี่มีเด็กเส้นไหมพี่
ไม่มีครับ
อืม
<laughs> ไม่ต้องห่วงอะ
นะฮะ
ฟุตบอลเด็กเส้นเล่นไม่ได้ครับ
นะฮะมันเหตุผลไหนครับที่ว่า
ครับ คืองี้ฮะเรียนอย่างนี้นะครับ ฟุตบอลเนี่ยเวลาลงไปเล่น สิบเอ็ด คนนะครับ
อืม
ถ้ามีเด็กภายในคนหนึ่งหรือสองคนอยู่ในทีมเล่นไม่ได้ เสียเปรียบมาก นะครับ
อืม
ฟุตบอลจะไม่เป็นทีมทันที
อืม
นะครับ ฉะนั้นเรื่องเด็กเส้นนี่ผมคิดว่าที่นี่ไม่มี
อืม
นะครับ เนื่องจากว่า การที่เราจะทำอะไรให้เป็นเบอร์หนึ่งแล้วเนี่ยทุกอย่างต้องต้องชัดเจน
อืม
นะครับทุกอย่างต้องชัดเจน
มีหลายคนอยากจะเข้ามามีส่วนร่วมนะครับหรือว่ามีแค่สัมผัสผมเชื่อว่าถ้าไปเกิดว่าไปคัดแถวภาคอีสานอย่างบ้านผมเนี่ยมีน้องๆมาคัดกับทางอัสสัมชัญธนบุรีเนี่ยแม้ว่าเขาไม่ติดผมว่าเขาได้รับเกียรตินะท่านอาจารย์ผมคิดอย่างนั้นนะฮะ นะเป็นโรงเรียนดังนะครับ อนอกจากการคัดเลือกแล้วยังมีเพิ่มเติมตรงไหนไหมครับอย่างอาจจะเห็นนายกเล่นอยู่ในทีมนั้นทีมนี้มีเพิ่มไหมฮะ
ก็หลังจากที่เราได้
อืม
นักเตะเข้ามาแล้วนะ
ครับ
บางส่วนนะครับเราก็คงจะต้องคัดจากรายการแข่งขันต่างๆนะครับก็คงจะมี
อืม
คนไปดูนะครับ
อืม
นะว่าโอเคมีนักกีฬาตรงไหนอีกนะครับที่มีความสามารถนะก็ตรงส่วนนี้ก็จะคัดเข้ามาเสริมทีมอีกนะ
อืม กลับในภาพนี้อาจารย์ช่วยบอกนี่ครับว่านี่เป็นรายการอะไรพี่โตครับ
Prime Minister ครับเพิ่งเล่นอาทิตย์ที่แล้วครับ
อืม นี่นี่เป็นรุ่นไหนครับอาจารย์
รอบชิงชนะเลิศอายุสิบสี่ปีครับ
รุ่นสิบสี่ปีนะฮะนี่เป็นรอบชิงนะฮะ
ครับ ครับ
นะฮะเตะสนามไหนครับอาจารย์
สนามเทพหัสดินครับ
โอ้สนามในกีฬาแห่งชาติเลยนะครับเจอกับโรงเรียน
ครับ กรุงเทพคริสเตียนครับ
โอ้คู่ฟัดคู่เหวี่ยงเลยนะครับ นี่ฮะดูภาพนิดนึงครับเดี๋ยวพี่โตเล่าครับ นี่เป็นขุนพลของอัสสัมชัญธนบุรีหมดเลยนะครับ
ครับชุดนี้เราจะมีเด็กที่ติดทีมชาติไทยอยู่ประมาณเจ็ดคนครับ
รุ่นนี้นะ
ครับที่เล่นอยู่ในนี้ครับ
โอ้โห
ครับมีประมาณเจ็ดคนครับ
นี่คนนี้ชื่ออะไรครับหมายเลขเจ็ดเมื่อกี้
เอ่อโทษนะครับพี่เด็กเนี่ยมันเยอะมาก
ครับ เยอะมากนะฮะ
จำไม่ได้พี่
จำไม่ได้นะครับนี่ถ้วยรางวัลนะครับคุณผู้ชม
ครับ พอจำชื่อเล่นได้นะครับแต่ชื่อจริงจำไม่ได้ครับ
อ่านะฮะ นี่ครับอัสสัมชัญชุดสีแดงครับนี่รุ่นสิบสองปีนะ
ครับ สิบสี่ครับ
สิบสี่นะฮะ
พวกนี้มาอยู่ตั้งแต่สิบเอ็ดขวบครับ
โอ้โหนี่ฮะตัวกองหลังหัวเหน่งๆนี่แกร่งน่าดูเลยนะเบอร์สิบห้าเนี่ย
ครับครับ
ตอนนี้สกอร์เท่าไหร่ครับพี่โต
คู่นี้ผมชนะเขา
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่งครับ
โอ
เขานำก่อนด้วยนะครับ
้ เขานำก่อนด้วยนะฮะ
ครับครับเขานำก่อน
เอามีปะทะครับนี่อย่างนี้คือยังไงครับกรณีเด็กนี่คือ อ่าเราจะต้องติวพิเศษนะครับเรื่องอบรมมารยาทอะไรต่างๆอาจารย์
มีครับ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 
นะฮะ นี่ฮะเห็นหลังไวๆนี่ไม่ใช่นักร้องแล้วนักแสดงนะฮะ นี่เป็นพี่โตครับ วันนั้นเครียดไหมเกมพี่โต
เครียดครับโดนนำก่อน
อืมนะฮะ
<laughs> โดนนำก่อนเครียดครับ แต่ก็ก็มั่นใจนะครับพักครึ่งถามน้องๆถามว่าดูแล้วยังไงเขาบอกมันบอกเขาว่าพี่ไม่ต้องห่วงชนะแน่วันนี้เขาพูดแค่นี้
เรายัง เด็กเด็กเด็กบอก
เขาบอกว่าครับ
เด็กๆบอกพี่โต
ไม่ต้องห่วง
อ่า
ชนะแน่ครับ
โอ้โหนี่ก็แสดงว่า นะฮะมีเยาวชนอ่ะไม่ใช่ขออภัยครับมีคุณพ่อคุณแม่เขาดูดูอยู่นะฮะ
ครับวันนั้นท่านผอ.เขาอัดฉีดเลยครับลูกละหนึ่งหมื่นบาท
นะฮะ อืม ตัว
กี่ลูกก็นับไปครับ
ครับตัวแทนเขตสิบแข่งต่อเมื่อไหร่ครับ
เอ่ออีกอีกสองเดือนข้างหน้าครับ
อายุสิบสี่ สิบหกนี่นะฮะ
ครับชุดนี้เล่นที่อ่างทองครับ
สองเดือนข้างหน้า รุ่นนี้นะ
ครับจังหวัดอ่างทองครับจะไปชิงแชมป์ประเทศไทยที่อ่างทองครับ
เราให้ดูภาพในจอก่อนครับคุณผู้ชมนะครับเพราะว่าเป็นผลผลิตจากโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีนะครับรุ่นสิบสี่ปีครับนะฮะให้ดูนะครับเราจะมีภาพให้ประกอบให้ดูเรื่อยๆนะครับอาจารย์ครับพอสิบสี่ สิบหก สิบแปดแน่นอนล่ะ ตอนนี้ เห็นว่าก้าวมาจากถ้วยพระราชทานประเภทงอด้วย
ครับ
ส่งจำได้ไหมพี่โตจำได้ไหมว่าปีแรกเราส่งใช้เด็กรุ่นไหนเตะ
คืออย่างนี้นะครับเรียนอย่างนี้ผมทำบอลอัสสัมชัญธนมาเนี่ยตั้งแต่ก่อตั้งเนี่ยจนณปีนี้นะครับสิบสามปีเต็ม
ครับ
นะครับผมส่งฟุตบอลถ้วยงอมา สิบเอ็ดปีแล้ว เริ่มสิบเอ็ดปีสาทำสองปีแรกก็คิดจะส่งเหตุผลที่คิดจะส่งก็คือเอาเด็กไปต่อยอด
อืม
นะครับ คือคือคือเรียนอย่างนี้นะครับเด็กจบอัสสัมธนทุกคนเนี่ย นะครับจะไปไหนก็ตาม ผมอยากให้เขาไปตอบสังคมได้ว่าน้องจบที่ไหนมาบอกจบอัสสัมชัญธนบุรีคืรับ
อ ม
อันดับสองก็คือเคยเล่นรายการอะไรบ้าง
นี่
ถ้าบอกว่าเล่นดิวิชั่นสองมาแล้วจบ
อืมอ่า
ถูกไหมครับแสดงว่าเด็กคนนี้ผ่านแน่นอน
เออ
ถึงได้เล่นดิวิชั่นสองนะ
เพราะฉะนั้นเป้าหมายของเราก็คือ
สร้างเด็ก
ต้องขยับ
ถูกต้องครับ
ถ้วยงอ
ครับแล้วก็ได้
ถ้วยคอถ้วยขอ
ครับแล้วก็ได้รองแชมป์แล้วก็ได้รองแชมป์ถ้วยคอแล้วขึ้นมาถ้วยขอ
อืม อืม
แต่ละถ้วยก็ใช้เวลาประมาณถ้วยละสามปี
สามปีถ้วยหนึ่งนะฮะ
ใช้เด็กเล่นพี่ใช้เด็กเล่นครับ
สามปีนะฮะรวมเก้าปีนะครับ
ครับ ครับ
นะฮะรวมเก้าปีแล้วปัจจุบันก็มีทีมหนึ่งอยู่ในดิวิชั่นสอง
ครับปีนี้เป็นปีที่สอง
ปีที่สองแล้วใช้เด็กรุ่นไหนเล่นสิบแปดเหรอ
ก็เล่นสิบเจ็ดสิบแปดสิบหก
โอ้โห
เลขสองนี่นะครับผมอาจจะเติมเด็กอายุสิบหกลงไปเล่นนะครับ
โอ้โหพี่โต
ครับ
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีได้แชมป์ Prime Minister มาเตะต่อจากคู่เมื่อกี้ครับ
อืม
กำลังกำลังทีมงานกำลังคุยกันอยู่ครับว่าจะเอาเด็กสิบหกลงไปเล่นเด็กคนนี้ไปอยู่กาตาร์มาแล้วด้วยครับ
อืม นี่
ครับอยู่กาตาร์มาแล้ว
มันอาจจะเป็นคนแรกของรายการเลยนะเนี่ย
คืออย่างนี้ครับเราคิดว่าถ้าเราคิดจะสร้างเด็กเราก็อย่ากลัว
อืม อืม
แต่อื่นใดเราต้องถามเด็กก่อนว่าเด็กกล้าไหม
อืม
กล้าที่จะเล่นกับรุ่นพี่อายุสามสิบไหม แรงปะทะเอ่ยสู้ได้ไหม
ไปเจอ นักเตะรุ่นอย่างเช่นสนอโล่งสว่าง
ครับครับครับ
ไปเจออย่างอะไรนะ ที่เล่น ชำนาญสุวรรณเวลาพวกเนี้ย
ครับครับครับ
นะครับก็คงจะเป็นรุ่นพ่อไปแล้วนะอาจารย์นะ
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับเขาจะได้เรียนรู้
ครับเขาได้เรียนรู้แล้วต่อไปเขาก็จะมีอนาคตที่ดี
นะ นะครับ ผมว่าอาจจะเป็นทีมแรกเลยนะครับที่ใช้นักเตะรุ่นสิบหกปี
ครับ ครับ
นะครับเอาละครับอาจารย์ครับพูดถึง ผลงานของอัสสัมชัญธนบุรีเนี่ยเราพอจะจำได้ไหมรุ่นแรกที่ติดทีมชาติไปแล้วมีใครบ้าง
รุ่นแรกติดทีมชาติตอนนี้นะครับ
เดี๋ยวเราจะมีรูปด้วยนะครับ
ตอนนี้ก็มีกีรติเขียวสมบัติ
กิรติเขียวสมบัตินะฮะมีรูปไหมฮะลองขึ้นให้ดูนะครับคนดูอยากอยากจะเห็นหน้าจังเลยนะครับ
อ่า
นี่ฮะกิรตินะฮะ
ครับ วันใหม่เศรษฐนันท์ตอนนี้เล่นอยู่เมืองทอง
อ้าว อ่าวันใหม่มีไหมฮะ
ครับ
วันใหม่มีด้วยอ่า
ครับตอนนี้ เอส ซี จี เมืองทองครับ
อ่าพี่พี่โตไล่มาครับเราจะมีรูปให้ดู
นะครับ
วันใหม่นะฮะ
ครับ
พี่โตลองไล่ดู
แล้วก็รุ่นที่สองนะครับก็คือธีรศิลป์แดงดา
ธีรศิลป์ครับศูนย์หน้าทีมชาติไทยหน้าปัจจุบันนี่เป็นผลงานของอัสสัมชัญธนบุรี
นะครับ
นี่ครับมีด้วยนะครับ
ครับธีรศิลป์นี่อยู่ตั้งแต่สิบเอ็ดขวบครับ
อ่า อ่า
ครับส่วนใหญ่อยู่สิบเอ็ดขวบหมดนะครับเริ่มสิบเอ็ดขวบ
นะฮะ
แล้วก็ นฤพลอารมณ์สว่างเจ้าดวง
ณฤพล
อารมณ์สว่าง
นะครับมีด้วยนะครับโอ้โห
ครับ
ทีมงานเราไม่ธรรมดาครับเนี่ยเตรียมพร้อมนะครับ
แล้วก็กรพรมจรูนพงศ์ตอนนี้เล่นอยู่
พร พรพรหมนะครับ
กรพรมอยู่ภูเก็ตอยู่ภูเก็ตครับ
กรพรหมไม่มีนะฮะ อ่าข้ามนะครับ
แล้วก็ล็อตต่อไปก็คือกวินธรรมสัจจานันท์
กวินนะฮะกวินบินได้มีไหมครับมีครับโอ้โหนี่ฮะเมือง
อ่านี่ครับนี่ครับกวินก็อยู่ตั้งแต่สิบเอ็ดขวบครับ
สิบเอ็ดขวบนะฮะ
ครับครับ
กวินบินได้มีด้วยนะครับ
แล้วก็ ธีรทรบุญมาทันเจ้าอุ้ม
ทีละทีละทอน
ครับเจ้าอุ้มอยู่บุรีรัมย์
โอ้คนนี้ฮะแม่สุดยอด <laughs> เนี่ยคนนี้ฮะนะ
<laughs> จิ๋วแต่แจ๋ว
แม่ จีตัวแจ๋ว
ครับ
นะครับอืมอ่าเอาว่าไปครับมีใครครับพี่
มีอีกหลายคนครับมีอีกหลายคนมากครับครับ
อืม อืม นะครับ
นี่คือหลักๆครับ
อ่าโอเคครับนะก็เป็นหลักๆเลยนะครับท่านผอครับเราแต่ละปีเราใช้งบประมาณเท่าไหร่ครับพอจะประเมินได้ไหมครับเพราะว่าโอ้สิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปด
ครับก็นักกีฬานี่ที่เราเอ่อใช้ชีวิตอยู่ในโรงเรียนนี่ก็อยู่ที่ร้อยคนนะ
อืม
ก็งบประมาณก็ตกประมาณนะครับสิบล้านบาทนะครับแต่ละปีต่อปีฮะ
อืม ต่อปี ในโรงเรียนเรามีมีอะไรบ้างอาจารย์มีสนามกีฬา
มีทั้งสนามกีฬามีที่พักนะครับก็ทุกอย่างนะครับที่เรียนอาหารนะครับที่ฟิตเนสนะครับก็มีครบทุกอย่างสระว่ายน้ำ
อืม หอ หอพักนักกีฬา
ครับ
ตั้งแต่รุ่นรุ่นธีรศิลป์เลยหรือเปล่า
เอ
หอพักเนี่ย่
อหอพักนี่ก็มีแต่ว่าตอนนั้นยังเป็นหอพักเก่าๆอยู่นะครับตอนนี้เรามีการปรับปรุงใหม่มาสามปีแล้ว
อืม ครับ
นะครับ
เกิดเยาวชนเขาดูอยู่แล้วก็ผู้ปกครองดูอยู่นะพี่โตเล่าให้ฟังนิดนึงเห็นว่ามีคนมาฝากเยอะแยะเลย เป็นไงบ้างพี่โตประสบการณ์
<laughs> ก็ก็ คือเรียนอย่างนี้นะครับฟุตบอลเนี่ยนะ
อืม
ผมก็ทำบอลนี่ก็เสียเพื่อนมาเยอะผมว่าเสียหลักร้อย
เสียเพื่อน
เสียหลักร้อยไม่ใช่เสียหลักสิบ
อืม อืม
คือคือคือต้องเรียนอย่างนี้นะครับฟุตบอลก็คือมาแล้วต้องเล่นได้ ผมทำบอลตรงนี้มีเพื่อนๆถามผมเยอะมากถามว่า
อืม
ทำบอลตรงนี้ต้องการอะไรผมบอกผมไม่มีอะไรนะ
อืม
ก็ชีวิตเราก็คิดว่าทำการค้ามาแล้วนะครับ
ครับ
ออพอจะมีเหลือบ้างนะครับเราก็คิดว่าอยากจะตอบแทนสังคมคืนกลับไป
อืม ครับ
นะครับ ทุกๆคนนะครับมีวิธีการทำบุญหลายๆอย่างนะครับผมเองผมใช้วิธีตอบแทนเงี้ย
อืม อืม
วันหนึ่งผมเห็นเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดาศูนย์หน้าเบอร์หนึ่งเมืองไทยผมก็มีความสุข
อ่า โอ้โห
คือคือเขาจะเอ่ยชื่อผมหรือไม่เอ่ยชื่อผมไม่ซีเรียสนะ
อืม
คือผมไปนั่งดูรุ่นน้องเล่น happy
ครับ
ครับแค่นั้นเองฉะนั้นเนี่ยผมชอบให้แสงสว่างคนซึ่งซึ่ง
อืม
ซึ่งผมเองกับท่านท่านผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ย concept คล้ายๆกัน
ครับ
ท่านก็เป็นนักบวชนะครับทางศาสนาคริสต์ท่านก็บอกแล้วว่าให้แสงสว่างคนให้อนาคตคน
อืม
ครับ ผมผมคิดอย่างนี้นะครับ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยคนที่ผมจะให้แสงสว่างได้ต้องเป็นคนมีฝีมือ
อืม
เพราะว่าถ้าคุณไม่มีฝีมือเนี่ย คุณอย่ามาเลยสุดท้ายแล้วคุณจะอยู่ไม่ได้ด้วยผมเรียนอย่างนี้เลยนะครับเล่าให้ฟังสนุกสนุก
อืม อืมครับ
มีผู้ใหญ่นะครับเป็นผู้ใหญ่เลยในในบ้านเมืองเรานะครับ
อืม อืม
ผมก็พอมีพรรคพวกก็ก็ก็มาบอกช่วยหน่อยได้ไหม
ครับ
มีหลานอยากจะเข้า ผมบอกได้ครับได้ครับ
อืม
ท่านครับมีข้อแม้นะครับ
อืม
ถ้าท่านเก่งจริงก็อยู่ได้ถ้าท่านไม่เก่งอยู่ไม่ได้
อืม
เขาบอกเอ้ยเดี๋ยวเด็กมันเก่งเดี๋ยวมันก็เก่งเองอะมันอยู่ในคนเก่ง
ครับ
พี่เชื่อไหมอยู่ได้สองเดือน
อืม
เก็บกระเป๋าหนีเลย
นั่น
เด็กเก็บกระเป๋าหนีเลย
กดดัน
ผมจะบอกเลยว่านี่แหละผู้ใหญ่พ่อแม่รังแกฉัน
อืม อืม
อย่างนี้เข้าข่ายพ่อแม่รังแกฉัน
อืม
รู้อยู่แล้วว่าเด็กเล่นไม่ได้
ครับ
เข้ามาอยู่ในกลุ่มคนเก่งเจอเพื่อนล้อว่าไอ้ศูนย์หน้าผ้าเย็นเพราะอะไรเพราะไม่เคยลงเลย
นั่น โอ้โห
จะเล่นได้ไงโค้ชก็ไม่กล้าลงเล่น
อืม
ผมก็ไม่เคยไปสั่งโค้ชว่าต้องให้คนนี้ลงคนนี้ลงเพราะผมเองผมไม่ได้ไปเฝ้าทีมฟุตบอลยี่สิบสี่ชั่วโมง
อืม
โค้ชจะกินจะนอนอยู่กับทีมยี่สิบสี่ชั่วโมง
อืม
เขาจะรู้ว่าเด็กคนนี้เล่นได้เด็กคนนี้เล่นไม่ได้
อืม อืม
นะครับฉะนั้นเนี่ย
พูดง่ายพี่โตก็ให้ให้การทำงานทำทีมงานในแบบอิสระเหมือนกัน
ให้เขาไป
อืม
เวลาเราประเมินเขาเลยว่าปีนี้คุณทำได้แค่นี้นะ
อืม
ผมอาจจะไม่ต่อสัญญาคุณ
ครับ
วิธีการทำผมเนี่ยเหมือนกับเหมือนกับบอลพรีเมียร์ลีกเหมือนอะไรครับ
อืมอืม
ถ้าคุณดี
อืม
ผมเปย์เต็มที่
อืม
ครับ
สิบสามปีนะฮะนี่เป็นภาพอะไรครับท้ายนิดนึง
ดิวิชั่นสองครับ
ดิวิชั่นสองนะฮะ
ครับ
สีขาวนี่เป็นทางด้าน นอร์ทกรุงเทพ
นอกกรุงเทพครับ
นะฮะอัสสัมชัญธนบุรีนี่เป็น ดี สองแล้วนะครับ ซึ่งก็ตามหลังอยู่นะครับ
ถามผมบอลบอลดิวิชั่นสองครับถามผมว่าซีเรียสกับผลชัยชนะมากไหมแพ้ชนะผมไม่ซีเรียสนะ
โอ้โห ครับ อืม
ผมถือว่าผมให้เด็กมาเคลื่อนไหว
นั่นคือสุดท้ายของเด็กแล้ว
ครับครับครับ
เห็นว่าเยาวชนที่เราทำมาทั้งสิ้นเนี่ยเราส่งสโมสรดังคือ
ครับ ก็คือเมืองทองครับ
คือเมืองทองยูไนเต็ดนะฮะ
ครับตอนนี้เมืองทองก็มามามาให้การสนับสนุนนะครับ
อืม ครับ
นะครับผมก็ป้อนเด็กให้เขา
อืม ครับ
นะครับซึ่งซึ่งเขาก็เป็นสโมสรที่ มีหลายสโมสรมาติดต่อนะครับแต่ว่าผมดูแล้วเป็นสโมสรที่ค่อนข้าง มั่นคงและถาวร
อืม
นะครับผมก็
ครับ
ก็ต้องดูเพราะว่าน้องๆไปส่วนใหญ่ก็ไปได้ดีทุกคน
ครับ
ครับ
เยาวชนและคุณพ่อคุณแม่ต่างจังหวัดนะครับถ้าเกิดว่าจะนำเด็กมาฝากก็เหมือนพี่โตที่พูดนะครับต้องดีต้องเก่ง
ครับ
ต้องใช้ได้จริงๆนะครับรอโอกาสเขาไปคัดเลือกแต่ละโซนแต่ละภาค
เด็กทุกคนที่ติดที่นี่แล้วนะครับ
อืม
เข้าเมืองทองทุกคน
แน่นอนเลย
หลังจากสิบแปดปีจบ
โอ้โห
ครับ
นะครับยืนยันครับนะอาจารย์ครับมาถึงตรงนี้เรียนถามเลยเหนื่อยไหมครับ
ก็เหนื่อยนะครับเวลาทำแต่ก็มีความภูมิใจนะครับที่เราสามารถที่จะสร้างเด็กนะครับขึ้นไปถึงระดับทีมชาติได้นะครับ
ครับ อืม
ก็เป็นชื่อเสียงทั้งของตัวเองของเด็กเองนะครับของโรงเรียนแล้วก็ของทางประเทศชาติด้วย
ครับ ครับ อืมพี่โตครับ
ครับ
เคยเป็นผู้ช่วยผู้จัดการทีมกับหน้าที่ที่เราดูแลนักเรียนพวกสิบสอง สิบสี่ สิบหกเนี่ยแตกต่างไหมครับ
คืออย่างนี้นะครับผมเคยทำทีมชาติกับพี่โต้งนะครับกิติรัตน์
อืม
ณ ระนองนะครับ เมื่อปีสองพันหกนะครับ
ครับ
ก็ ได้เป็นตัวแทนของเมืองไทยไปเล่นรอบเอเชียนะครับ
อืม อืม อืม
ชีวิตผมสูงสุดก็ก็ตรงนั้นนะครับที่ทำบอลจริงจังนะครับแล้วก็ชุดนั้นนะครับก็มีเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดา
ครับ ครับ
นะครับศักรินจันโยธา
อืม
รณชัยลังสีโย
ครับ
นะครับจักรพันธ์แก้วพรม
ครับ
นะครับที่ที่ไปแซมมวลปอคันนิงแฮม
อืม นี่
นี่ก็นี่ก็เป็นลูกศิษย์ผมแล้วก็
แซมมอนประตูนะ
ครับผมแล้วก็ไปด้วยกัน
ประตู นะ
นะครับ ถามผมว่าประทับใจไหมไปญี่ปุ่นรอบนั้นประทับใจ ช็อตเดียวช็อตที่ชนะญี่ปุ่น
นี่
สองประตูต่อหนึ่งสนามแตก วันนั้นสนามแตกครับแล้วก็คนไทยที่อยู่เมืองไทยดีใจมากนะครับเราไปดู
นะฮะ จากวันนั้นก็ไม่มีทีมไหนทำได้เลย
ก็ลำบากชนะญี่ปุ่นชั่วโมงนี้
ลำบากนะจะไปถึงตรงนั้นนะพี่โตนะ
ชั่วโมงนี้อย่าว่าแต่เอเชียเลยยุโรปยังชนะญี่ปุ่นลำบาก
เออ เออนะฮะ
พี่ไปดูในเว็บไซต์ได้เลยครับ ยู สิบเจ็ด ยู สิบเก้า ยู ยี่สิบสาม ไม่มีทางกินญี่ปุ่นได้ง่ายๆครับ
นะครับ นี่นี่คือพี่โตนะครับที่
เด็กไทยเก่งครับเด็กไทยเก่ง
เป็น ผู้ช่วยผู้จัดการทีมอ่ะข่าวด่วนเข้ามาครับจากทาง thaileague online ของเรานะครับราชประชา เอฟ ซี กับขอนแก่น เอฟ ซี เสมอกันศูนย์ศูนย์ฝนตกหนักมากนาทีที่สามสิบเอ็ดนะครับต้องเลื่อนการแข่งขันออกไปแข่งกันใหม่นะครับเริ่มต้นตั้งแต่นาทีสามสิบสองนะครับตั้งแต่เวลา สิบโมงเช้าเป็นต้นไปนะครับพรุ่งนี้นะฮะนะครับขอนแก่นครับพี่โต
ครับ
กับทางด้านราชประชาเนี่ยเตะดิวิชั่นหนึ่ง
ครับ
ฝนตกหนักมากเสมอศูนย์ศูนย์นาทีที่สามสิบเอ็ด
ครับ
พรุ่งนี้ต้องไปเริ่มนาทีที่สามสิบสอง
ครับ
เริ่มสิบโมงเช้า นะฮะ
<laughs> ครับ
อ่ะ จะลากันแล้วครับคุณผู้ชมนะครับวันนี้เป็นวันที่สามสิบนะครับเป็นรายการสดๆพรุ่งนี้ครับพี่โตครับเป็นวันที่งดสูบบุหรี่โลก
อ๋อครับ
นะครับนะฮะก็อยากให้ท่านผอ.ดีกว่านะครับเป็นคนที่บอกลูกหลานเรานิดหนึ่งครับว่าบุหรี่มันให้อะไรและให้โทษอะไรบ้างครับ
ครับก็โทษคงจะมีหลายอย่างนะครับนะครับตามที่ พวกเราได้รู้ๆกันอยู่นะครับก็เป็นไปได้นะครับอย่าไปเกี่ยวข้องนะครับในเรื่องของบุหรี่นะครับถ้าเลิกถ้าใครที่เกี่ยวข้องแล้วถ้าเลิกเลิกได้ก็จะดีต่อสุขภาพนะครับหันมาเล่นออกกำลังกายจะดีกว่านะครับ
อืมอ่ะทิ้งท้ายที่พี่โตกันแล้วกันครับพี่โตครับบอลไทยวันนี้กับบอลไทยเมื่อวานเป็นอย่างไรบ้างพี่
ดีครับบอลฟุตบอลนี้ดีมากนะครับไม่ว่าจะเป็นชีวิตนักบอลสมัยก่อนนะครับนักบอล
อืม
เล่นแล้วไม่รวย
อืม
ปัจจุบันนี้นักฟุตบอลถ้าดังถ้าเก่งจริงรวย
นี่
นะครับแต่แต่ผมขอตินิดเดียวนะให้ข้อคิด
นะ
เด็กไทยเก่งมากผมกล้าพูดคำนี้เลยผมเคยทีมพาทีมอัสสัมชัญธนบุรีไปแข่งไนกี้โลกที่พอร์ตแลนด์นะครับแข่งกับระดับจูเวนตุสเอซีมิลานนะครับ
อืม ครับ ครับ
รอบนั้นได้อันดับห้าของโลกมา
อืม
นะครับถามว่าเด็กคนนี้เก่งไหมเก่งมาก
ครับ
แต่ข้อเสียของเด็กไทยมีนิดเดียวนะครับเด็กไทยไม่มีวินัย
อืม
นะครับเด็กไทยถ้ามีวินัยเมื่อไหร่ผมบอกสู้ได้ทุกทีมในโลก ครับ
ครับเอาละครับบอลไทยกับบอลยุคนี้ต่างกันนะครับท่านผอก็ให้ความคิดแล้วครับบุหรี่ไม่เคยให้อะไรสำหรับพวกเราเลยครับนอกจากโทษนะครับวันนี้รายการตะลุยแข้งดีสองครับรายการสดๆขอบคุณแขกรับเชิญในช่วงนี้ครับพี่โตและท่านผอโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีนะครับติดตามทีมนี้ให้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นดิวิชั่นหนึ่ง สิบสองปีสิบสี่ สิบหก สิบแปดและก็ทีมชาติไทยทุกรุ่นเลยนะครับคุณผู้ชมครับลาไปก่อนพรุ่งนี้เป็นวันงดสูบบุหรี่โลกครับลดละเลิกไม่สูบบุหรี่นะครับไปแล้วครับพร้อมกับทุกท่านสวัสดีครับท่านอาจารย์ทั้งสองท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ